ไป ไป ไฟดีๆ เด้อ จะความตกตาราง ฮะ เที่ยงต้น เอาขี้เอาเราไป คือย่าน คือย่าน <laughs> ย่านฟ้าขวม บัวแดง บัวแดง อีต่อยเขาอยากมา อยากมา อยากมาเบิ่งสิล่ะ ขี่เรือเบิ่งชมวิวหน่อย ตกน้ำไม่มีเลย
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พี่น้องอยู่กับบ่าวเฒ่านะครับ กับช่อง vasunday YouTube Channel นะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่าว่างนะครับ ก็เลยลงมาถามนะครับ ลงมาหาลุงชูกับป้าป่นนะครับ ว่าสิมาตกปลาซิดเบ็ดนะครับ กินสวยนำเพิ่นว่าซั่นนะครับ มื้อนี้ แต่ว่าซ้ำมาขี่เรือเล่นนะครับ มันลมแฮงมื้อนี้ ลมนะครับ ลมคัก ปลาบ่กินเบ็ดนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเมนูใหม่นะครับ พาเพิ่นมางมหอย <laughs> เพิ่นบอกว่าเอางมหอยนะครับ เอาไปกินสวยกันนะครับ ก็ตำบักหุ่งว่าซั่นนะครับ จังใดนะครับ บ่าวเฒ่าก็ขอฝากพี่น้องนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามช่อง vasunday YouTube Channel นำแน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กับช่องน้อยๆของเขานะครับ หนึ่ง Subscribe ของท่านนะครับ มีคุณค่าสำหรับช่องของเขานะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามาชมแล้วก็ Subscribe กดติดตามให้นะครับ
เอามันเอาเข้าว่ะ
ให้กล้องมันก็นั่นไง ไปจับดูตัว
โอ้ ขอนยาวเหรอ ขอนนี่
เก็บไปต้มดูสวย ก็ขึ้นมาหน่อยนะที่เรา
อันนั้นก็บ่เอา
ใช่ไหม เอาอยู่วันสิละ
น้อยก็บ่เอา
เอาไปเนาะ ใหญ่ไม่มีเลย
ไปช่วงทางนี้ไปให้
เดี๋ยวไป
มาละ กันอยู่บ่มือเจ้านะ เขาเอาบ่อยู่มือ
นั่นแหละ ค่อยๆ ปล่อยก่อน ข้าวต้มมัน โอ้ย โอ้ย ยกขึ้นก่อน ยกขึ้นก่อน
ยกขึ้นมาเทิงเรือโลดนะ
โอ้ย โอ้ย อย่าฟ้าวเลย ไปปีนดูอะไรมันสิเหี่ยวเบิด
ยกขึ้นมาเทิงเรือเลย ยกขึ้นมาเลย ยกขึ้นมาเทิงเรือเลย เออ
โอ้ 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 หงายหลัง หงายหลัง
มันเที่ยง
ไม่ใช่หน่วยหอยมัน เอามาละ
ยกขึ้นเบิ่งก่อน
ตัวใหญ่ๆ ต้นพุ่น
ใส่เบิดไป
นี่ เห็นไหม
โอ้ย น้อยหน่อยหนึ่ง
นั่นอยู่หลังมือเจ้าทั้งพุ่น ป้องมือเจ้าทั้งพุ่น
ต้มได้เลย แซ่บปานหยัง
อ้วนบ่
อ้วนนะเนาะ คิดก็สิว่า เอ้า เมื่อนั้นเขางมมันบ่ เมื่อสู่ปลาอีติ่ง เขาเอานั่นใส่ ตำบักพริก เขาบอกตำบักพริกใส่เด้อ เขาก็ว่า ตำบักพริก
มันเบิดแล้ว เอาลง เอาไหมไหม อันนี้เอาลง เอาไหมไหม
แหย่ดิ มันอยู่นี่เด้ เอาบ่นะ
วาง
วาง เอาบ่นะ
วางลงไปเลย
มันบ่ถึงเนาะ โอ้ย นี่เอาบ่เบิดอยู่ ส่วนเรามาแต่เมื่อวานเพิ่นได้เราบ่มา มาพี่
เอาไปเอาใบมัน มันเอาข้างเงา
เพียงเลย
เก็บลงใส่เรือก็ได้ตัว
เก็บมันเดินสลับมันไปบ่
ยกขึ้นมาเลยพี่ มองไง โอ้ย ยก ยก เกาะ เกาะ
ไม่ค่อยผิดเลย ก็ได้เปลี่ยนมัน
ปีนอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยว ปีนได้ ข้างหน้าถ้าได้เบิ่ง
โอ้ ปีนก็ได้สิละ นี่ไปเบิ่งละ
ข้างหน้ามันนะ
นี่วะ นี่ไปกอง
เออ ก็ดีก็ลงมาเหยีย เอาขึ้นอีกเด้อ
คือบ่เอาหมวกมาเนาะ
แม่นน่ะเนาะ เอาหมวกมา มันฮ้อน เอาหมวกมาน่ะ เสียงบ่
มีแต่หัวใหญ่ๆ
ออมแล้ว
อ้วนบ่ อ้วนบ่
ฮะ
อ้วนบ่
อ้วนอยู่ดิล่ะ มันเดือนมืดแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ เดี๋ยวไป เอาตู้มาเข้าเลยบุ <laughs> โอ้ยบ่ได้จ่อยเอาออกจากนี่ด้วย
เอาอย่างของข้าวมันมี
นี่แม่อยู่ในก้านตาลนี่แม่
ข้าว
ในพื้นนี่แม่
ข้าวตาลเหรอ
เออ เห็นอยู่ เขาจับบ่ได้เสื้อไก่นี้ก่อน
นี่นั่นเดี๋ยว
เอา
เอาดึงมาไว้เออ ข้างเดียวเลย
นี่จังหน่วยละคอ
ยินไหมเมื่อ
เรื่องมาดีลูกใช่
พูดดิ
โอ้ย
มึงยังมือเออ
นี่วะ
มึงยินหัว
ไปน้ำกลาง
โอ้ย
จมลงครับ
มันผู้นั้นเก็บผู้นี้เก็บมันเบิดแล้ว
ไปละ
เอาไปว่าเนี่ย เห็นบ่ล่ะ
ปล่อยลง ปล่อยลงไปเลยครับปล่อย ไว้เฮ้ย วันหัวไว้พุ่น
หัวไปใส่ โอ้ยไปเลยสาคน มีอยู่มีอยู่ เออนะ คนที่แห้งไว้เขาย่างเขาเลี้ยงลม
ลงแต่ว่าจะมา
นี่แหละ ต้มแกงบ่
ผัดขมหอยไปกินสวยครับ มาซิดเบ็ดมาเกือบซิดปลาก็บ่ได้ปลา
งมหอยแล้ว
งมหอยเลย
ต้มก็ตำบักหุ่งมาสวยสิ
ก็ตำบักหุ่ง
<laughs> ยกขึ้นมาดูว่าเขา
เดี๋ยว
เออ นี่แหละ เปล่าเปล่า ใหญ่ๆเนาะ เอ๊ะ จับมาเนี่ย มันสิหลุด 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 โอ้ย หนามตัวนี้
น้ำผมมักดอก
หนาม
จะให้ปลาเดียว
อันนี้บ่เลิก
เกี่ยว พุ่นบ่ จมพุ่นบ่
พุ่น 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 ของ
จุ่ม
จุ่มนี่ใส่
ละจุ่มก็รอแค่
ยาวดิ อันนี้มันขาดไหม
ขาดตามมัน
เอาไปมันบาด เก็บเอาเด้อ น้ำสอน้ำตาล น้ำสอน้ำตาลสิวะ ปลาแดกตอนไปน้ำเนาะ
ไว้ปลา ปลา
ไป กินเบิดนี่ก็ท้องไข่มันต้น โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อันนี้
เดี๋ยว
ได้ก้นอยู่
สายบัว
ไปหอยใส่ปากก็กินตัวนะ
เอาไปกินตำหงแซ่บๆ ตำหงสุดแซ่บเลย
ทำไม
ทอดปลา
หัวใหญ่
มีหัวบ่ล่ะนี่
โอ้ยหัวใหญ่แม่หูเลย
แล้ว
แบบ
หัวใหญ่บักเอื้อม
หา
นี่หอยนี่
หาสลิดไป
กินไปทอดปลา
กินละ โอ้บ่ได้กลนเลย
ไม่
บ่ได้คนสองคนเลยดิ
เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวสวยเหมือนกัน ตำหุ่งกับบังหอย กับทอดปลาแห้ง
ทอดปลาสิ
เออฝักบัวนะครับ ครับโอ้ยสายบัวมันฝักบัว <laughs> สายบัวคุยตำหุ่งกับต้มหอยโอ้ยแซ่บๆ ตำหุ่งเฮิมย่างดี
นี่เลย หาย ลงบทสอนสวบ ก็ไพ่ไหล
มันชิ้นหรอ มันชิ้นหรอ เอาไปขายซื้อไปใส่คนค่ะ
ซื้อเบิ่งแล้วว่า
ก็เลยราคาไป
หอยไม่ดิน
หมูหมาต้มหล่นบ่
เอาทางสายบัวด้วย อืม
หอยไม่ได้
หอยบ่ได้ขัง
หอยไม่ได้ค้างยาก หมูหมาต้มโลดแซ่บ
ดินบ่มี มันเคยบินเป็นผมนะ นั่นออกเลย
มันคือบ่แหเนาะ บ่แหเนาะ
ว่าไง
เอาร้านดีจังเลย
มันมากับมาต้ม
มันว่าแล้วอยู่กี่ดินเนาะ
ต้มเลยล่ะ
บ่ได้งมไม่กี่ดินงมไม่กี่ดินเนี่ย
บ่สุกพอดีเนาะ ขอความเมือง